สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันในช่อง Renu วาไรตี้ มาดามนอร์เวย์พาเที่ยว ดรีมเวิลด์ ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ สองแม่ลูกไปเที่ยว ดรีมเวิลด์ ด้วยกันค่ะ อากาศกำลังดีนะคะเพื่อนๆ เรามาถึง สิบโมงครึ่งค่ะ ที่นี่เปิดตอน สิบโมงนะคะเพื่อนๆ หลังจากมาแล้วเราก็ซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมได้ค่ะ เสียค่าใช้จ่ายคนละ สามร้อย เท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้เล่นเครื่องเล่นฟรีหนึ่งอย่างค่ะ หนึ่งรายการนะคะ เดินเที่ยวรอบๆค่ะเพื่อนๆ ขอเสียงสาวๆท่านใด เพื่อนๆท่านใดที่เคยมาเที่ยว ดรีมเวิลด์ บ้าง ถ้าพัดจำไม่ผิดพัดเคยมาตอน สิบ ขวบนะคะ พี่สาวเคยพามาพร้อมกับแม่นะคะ ตอนนั้นจำอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆจำได้อยู่อย่างเดียวว่าตัวเองได้นั่งเรือนะคะ ส่วนพี่สาวนั่งไวกิ้งนะคะ นี่เป็นครั้งที่สองในรอบ สามสิบห้า ปีนั่นเองค่ะ มากับลูกสาวสองคนนะคะ มาแรกๆเราก็ยังไม่รู้อะไรเยอะ เราเดินชมไปรอบๆก่อนค่ะเพื่อนๆ เราสามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ดรีมเวิลด์ อยู่แถวๆปทุมธานีลำลูกกานะคะเพื่อนๆ พอดีพัดมาได้ห้องพักที่อยู่ใกล้ๆกับ ดรีมเวิลด์ นะคะ พัดพักอยู่ที่ลำลูกกาซอยเก้าค่ะ หลังจากนั้นก็ขับรถมาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึง ดรีมเวิลด์ นะคะ เครื่องเล่นสวนสนุกนะคะ เจอชาลีแชปลินด้วยนะคะเพื่อนๆ รอบๆจะมีพัดลมไอน้ำตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ มีเกือบทุกจุดของสวน ดรีมเวิลด์ เลยนะคะ น้ำตกจำลองก็มีค่ะ ไปค่ะ สองแม่ลูกพาเดินเที่ยวค่ะ มีคูปองได้ส่วนลดซื้อน้ำอัดลมด้วยนะคะเพื่อนๆ สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ จุดไหนต้องเสียค่าตั๋วซื้อเพิ่ม ตรงไหนชมฟรีค่ะ ซื้อไอศครีมใช้ส่วนลดได้ไหมนะคะ สามารถสอบถามได้หมดเลย วันนี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวเป็นแขกเยอะมากๆค่ะ ส่วนมากจะมาเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ มาเป็นรถบัสก็มีค่ะ ครอบครัวคนไทยที่มาทั้งครอบครัวก็มี ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมนะคะ เด็กๆก็ได้เที่ยวผู้ปกครองก็ได้พาเที่ยวเนาะ ส่วนพัดมีกันแค่สองคนแม่ลูกก็เที่ยวกันแค่สองคนแม่ลูกค่ะ สะดวกเงินสะดวกเวลามาเที่ยวได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราเข้าไปเก็บภาพข้างในกันค่ะ อันนี้จะเป็นรถม้านะคะเพื่อนๆ เข้าไปแล้วค่ะ เป็นมังกรนะคะ มังกรร้องด้วยขยับตัวได้ด้วยค่ะ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นนะคะ ประติมากรรมกลับหัวค่ะ เป็นหุ่นกลับหัวนั่นเองค่ะ แล้วก็ฟาโรห์นะคะ โลงศพฟาโรห์ เราต้องดูกลับหัวค่ะเพื่อนๆ มีจุดชมอีกหลายจุดเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาแอบดูคนอื่นเขาเล่นเฮอริเคนนะคะ หลังจากเห็นตรงจุดนี้ลูกสาวบอกอยากเล่นอยากเล่นหนูต้องเล่นให้ได้นะคะ พัดก็ถามลูกสาวว่าแน่ใจนะ ลูกสาวบอกแน่ใจหนูจะเล่นชิ้นนี้ เฮอริเคนตอนพัดไปนะคะ เสียค่าเล่นเครื่องเฮอริเคนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ใช้เวลาเล่นสามนาทีนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ไปเที่ยวจุดอื่นกันต่อค่ะ ส่วนพัดบอกกับลูกว่าแม่อยากนั่งชิงช้านั่นเองค่ะ แม่อยากนั่งกระเช้านะคะ สองแม่ลูกหาที่ขึ้นกระเช้ากันค่ะ ด้วยความอยากนั่ง กระเช้าจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อหนึ่งคนนะคะเพื่อนๆ พอเห็นดงดอกไม้สองแม่ลูกก็แวะแชะอีกแล้วเก็บภาพอีกแล้วค่ะ ทุ่งทานตะวันนั่นเองค่ะ สองแม่ลูกผัดกันเป็นตากล้องนะคะ เห็นรถไฟก็อยากนั่งรถไฟอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่านั่งรถไฟก็หกสิบบาท ซื้อตั๋วเพื่อนั่งรถไฟสองคนแม่ลูกอีกแล้วนะคะ มาเที่ยวดรีมเวิลด์ทั้งทีต้องเที่ยวให้สนุกและคุ้มนะคะ ค่าใช้จ่ายในวันนี้ก็หมดประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ค่ะเพื่อนๆ ซื้อน้ำดื่มด้วยนะคะ แล้วก็จ่ายค่าเครื่องเล่นด้วยค่ะ ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆเดินชมวิวรอบๆเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ แนะนำเพื่อนๆท่านใดที่อยู่แถวๆปทุมธานีแวะเที่ยวดรีมเวิลด์ได้เลยนะคะ คุ้มมากๆค่ะเพื่อนๆ ค่าผ่านทางสามร้อย ค่าเครื่องเล่นรถไฟหกสิบ มีปลาฉลามนะคะ รูปปั้นปลาฉลาม สนุกและมีความสุขมากเลยค่ะกับสองคนแม่ลูกนะคะ พอบ่ายสองนะคะ เพื่อนๆท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะ เราไปถึงตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะคะ พอบ่ายสองฝนตั้งเขาจะตก สองแม่ลูกรีบกลับเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าฝนยังไม่ตกเราก็ไปกันต่อค่ะ มาเข้าแถวเพื่อรอขึ้นกระเช้ากันค่ะ เสียค่า ตั๋วนั่งกระเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะเพื่อนๆ เสียค่านั่งกระเช้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทถ้วนค่ะ เก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สมความตั้งใจแล้วค่ะ ได้นั่งกระเช้าอย่างที่ตั้งใจแล้วค่ะ เก็บภาพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Renu Variety นะคะ กดไลค์กดแชร์วิดีโอได้เลยค่ะ YouTube Renu Variety นะคะ บางวันเรียนภาษาอังกฤษกับ Renu บางวันก็เที่ยวกับ Renu ได้ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามก็จะเอาลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูค่ะ กระเช้าอันนี้ไม่มีคนนั่งกลับค่ะเพื่อนๆ บางคนนั่งขาไปขาเดียวค่ะ ส่วนพัดกับลูกนั่งไปกลับค่ะ กลัวไม่คุ้มหนึ่งร้อยบาทนะคะ นั่งกันสองคน ต่อมาเรามานั่งรถไฟกันแล้วค่ะ ตอนนี้เรามานั่งรถไฟค่าตั๋วหกสิบบาทค่ะ รถไฟพาเที่ยวรอบๆ Dream World เลยค่ะ เก็บภาพนะคะ ตอนขณะที่รถไฟกำลังพาเที่ยวค่ะ มีหอไอเฟลด้วยนะคะ ต่อมาเราก็มารอขึ้นวิหกสายฟ้ากันค่ะ อันนี้เราเล่นฟรีค่ะ เพราะเราซื้อตั๋วมา สามร้อย บาท เราได้เล่นฟรีหนึ่งรายการก็คือวิหกสายฟ้าค่ะ สองคนแม่ลูกสนุกใหญ่เลยค่ะ เครื่องเล่นแต่ละเล่นนะคะ ผ่อนคลายสนุกนะคะ ลูกสาวชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังขึ้นแล้วค่ะ ต้องรัดเข็มขัดด้วยนะคะเพื่อนๆ บินบินบิน วิหกแปลว่านกสายฟ้านะคะ แปลว่าใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเอง สามารถบินได้เพราะใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ <laughs> ลูกสาวมีความสุขค่ะ สองคนแม่ลูกเที่ยว ในวันหยุดนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ สองแม่ลูกอยู่ไทยด้วยกันก็เที่ยวด้วยกันไปก่อน เมื่อไหร่ได้ไปนอร์เวย์ก็ไปเที่ยวกับคุณสามีที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆสำหรับ ไวกิ้งไม่ได้เล่นเลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากฝนทำท่าจะตกแล้วก็เลยต้องรีบกลับค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Renu Variety ไว้ด้วยค่ะ เก็บตกเฮอริเคนนะคะ ลูกสาวบอกว่าชอบมากสนุกมากค่ะแม่นะคะ นั่งแค่สามนาทีนะคะ ค่าตั๋วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ อ้วนเกินไปเขาก็ไม่ให้นั่งนะคะเพื่อนๆผอมเกินไปตัวเล็กเกินไปเขาก็ไม่ให้นั่งเพราะว่า ก็จะมีตัวล็อกนะคะ ถ้าตัวล็อกล็อกไม่ได้ก็ไม่ให้นั่งค่ะ ไม่ให้เล่นเครื่องเล่นนะคะ หรือนะคะตัวเล็กเกินไป ถ้าลอดตกช่องที่เขาล็อกตัวไว้ ก็เจ้าหน้าที่จะไม่ให้ เล่นนะคะ ก็จะคืนเงินให้ค่ะ ฝอที่ใส่เสื้อสีส้มนะคะ ตัวใหญ่เกินไปน่าจะน้ำหนักสองร้อยโลค่ะ เขาคืนเงินนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ให้ขึ้น เล่นเฮอริเคน ประทับใจมากกับพี่หกสายฟ้าสองคนแม่ลูกค่ะ ลูกสาวสนุกแม่ก็สนุกไปด้วยนะคะ ไม่เหงาดีค่ะเล่นกันสองคนแม่ลูก ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ ดรีมเวิลด์ สามารถมาเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆบางจุดเด็กเล่นได้ค่ะ มีม้าหมุนให้เด็กเล็กด้วยนะคะ วัยรุ่นก็เล่นเฮอริเคนได้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ